ยินดีต้อนรับสู่สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ชั้นหนึ่ง ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้การบริหารงานของนางอโนชาสุวรรณภาพ คลังจังหวัดบุรีรัมย์ มีข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างชั่วคราว และพนักงานจ้างเหมาบริการ รวมจำนวน ยี่สิบสอง คน มีพื้นที่ภายในบริเวณสำนักงาน สี่ร้อยยี่สิบหก ตารางเมตร โครงสร้างองค์กรประกอบด้วย สาม กลุ่มงาน หนึ่ง ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานวิชาการ สอง กลุ่มงานระบบการคลัง สาม กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด และ สี่ ฝ่ายบริหารทั่วไป จากปัญหาสิ่งแวดล้อม นับวันยิ่งจะทวีความรุนแรงมากขึ้น เพราะทุกกิจกรรมล้วนต้องใช้ทรัพยากร พลังงาน ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งขยะและน้ำเสีย รวมถึงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ อันเป็นสาเหตุหลักแห่งการเปลี่ยนแปลงชั้นบรรยากาศ และปรากฏการณ์โลกร้อน สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว และได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดี จึงได้ศึกษาหลักเกณฑ์สำนักงานสีเขียว เพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของบุคลากรในองค์กร ให้ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม ลดการใช้พลังงาน ริเริ่มกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และดำเนินการให้สอดคล้องตามหลักเกณฑ์ และแนวทางสำนักงานสีเขียว โดยสรุปดังนี้ หมวดที่หนึ่ง การกำหนดนโยบาย การวางแผนการดำเนินงานสำนักงานสีเขียว เพื่อกำหนดหลักการการทำงานด้านสิ่งแวดล้อมโดยรวม สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ จึงได้ระดมความคิด เพื่อกำหนดนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมที่สอดคล้อง และครอบคลุมประเด็นตามเกณฑ์สำนักงานสีเขียว ภายใต้บริบท และขอบเขตของการจัดการสิ่งแวดล้อมขององค์กร จนเป็นผลสำเร็จในปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้การดำเนินงานสำนักงานสีเขียวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ จึงแต่งตั้งคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมของสำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ โดยคัดเลือกบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถตรงกับงานที่ได้รับมอบหมาย ตามคำสั่งสำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ ที่ ห้าทับสองห้าหกแปด เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมของสำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่อให้การแก้ไขและปรับปรุงปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ บุคลากรในสำนักงานจึงได้ช่วยกันระบุประเด็นปัญหาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม จากกิจกรรมทั้งหมดของสำนักงาน พร้อมทั้งวิเคราะห์หาทางแก้ไขปัญหาที่มีนัยสำคัญ สรุปได้ว่าปัญหาด้านทรัพยากรที่มีค่านัยสำคัญสูงสุดคือไฟฟ้า และปัญหาด้านมลพิษสูงสุดคือตลับหมึกพิมพ์ ในส่วนกฎหมายและข้อกำหนดอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ได้กำหนดผู้รับผิดชอบสาระสำคัญของกฎหมายใกล้ตัวที่บุคลากรควรทราบ จัดทำทะเบียนกฎหมาย และมีการทบทวนกฎหมายใหม่อยู่เสมอ หมวดที่สอง การสื่อสารและการสร้างจิตสำนึก สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ได้กำหนดแผนงานและหลักสูตรการอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรความสำคัญของสำนักงานสีเขียว Green Office สอง หลักสูตรการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ สาม หลักสูตรการจัดการมลพิษและของเสีย สี่ หลักสูตรการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ห้า หลักสูตรความรู้เรื่องก๊าซเรือนกระจก และได้จัดทำแผนการการสื่อสารด้านสิ่งแวดล้อม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การประชุม กลุ่มไลน์ และบอร์ดประชาสัมพันธ์ การจัดทำแบบสำรวจช่องทางการสื่อสาร เพื่อสำรวจช่องทางการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ สร้างการรับรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่ในสำนักงานมากที่สุด รวมถึงการสร้างความตระหนัก และสร้างการมีส่วนร่วมของเจ้าหน้าที่ทุกคน สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ได้กำหนดช่องทางรับข้อคิดเห็น และข้อร้องเรียนด้านสิ่งแวดล้อม ผ่านช่องทางดังนี้ หนึ่ง กล่องรับข้อคิดเห็น หรือข้อร้องเรียน ซึ่งจะอยู่หน้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ประตูทางเข้าด้านหน้าสำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ สอง เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช บี อาร์ เอ็ม สาม เฟซบุ๊กของสำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ สี่ เบอร์โทรศัพท์ หมายเลข ศูนย์ สี่ สี่ หก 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 ห้า หนึ่ง หก และ ศูนย์ สี่ สี่ หก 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 ห้า หนึ่ง แปด และ ห้า มาด้วยตนเอง ณ สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ หมวดที่ สาม การใช้ทรัพยากรและพลังงาน สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ได้กำหนดมาตรการการใช้พลังงานและทรัพยากรต่างๆ ภายใต้ชื่อมาตรการการใช้ทรัพยากร พลังงาน การจัดการของเสีย และปริมาณก๊าซเรือนกระจก Green Office ประกาศณวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อใช้เป็นแนวทางให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตาม เช่น การเปลี่ยนมาใช้หลอดประหยัดไฟเบอร์ ห้า กำหนดการตั้งค่าอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศ ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา คอมพิวเตอร์มีการตั้งค่าพักหน้าจอทุก สิบห้า นาที วางแผนการเดินทางทุกครั้งก่อนออกเดินทาง และจำกัดความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การจัดกิจกรรมร่วมรณรงค์วันปลอดรถ Car Free Day คนคลังทางเดียวกันไปด้วยกัน รณรงค์การประหยัดน้ำ และตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำ เพื่อลดการสูญเสียอย่างเปล่าประโยชน์ นำกระดาษหนึ่งหน้าที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ และตรวจสอบทุกครั้งก่อนสั่งพิมพ์ กำหนดให้ใช้อุปกรณ์อย่างประหยัดในพื้นที่สำนักงาน โดยให้ใช้อุปกรณ์ร่วมกัน จากการสังเกตการณ์ การปฏิบัติตามมาตรการต่างๆดังกล่าว พบว่าบุคลากรให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี หมวดที่ สี่ การจัดการของเสีย สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ได้กำหนดแนวทางการจัดการของเสียในสำนักงาน เพื่อควบคุมปริมาณขยะ ความรุนแรง และอันตราย โดยจัดเตรียมถังภาชนะรองรับขยะ ที่ถูกคัดแยกประเภทอย่างครบถ้วนถูกต้อง จัดวางถังขยะในตำแหน่งที่สะดวกและเหมาะสม คัดแยกขยะรีไซเคิลก่อนนำไปไว้จุดรับขยะของศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเทศบาลนครบุรีรัมย์จะมาเก็บไปกำจัดทุกวันอังคาร วันพฤหัสบดี วันเสาร์ ในช่วงเช้า มีการติดตั้งถังดักไขมันในจุดที่มีการล้างภาชนะ เพื่อบำบัดน้ำเสียในสำนักงาน พร้อมกำหนดผู้รับผิดชอบในการดูแล และตรวจสอบรักษาอุปกรณ์ หมวดที่ ห้า สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ได้จัดการสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกสำนักงาน ให้มีความน่าอยู่และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการควบคุมสภาพอากาศ แสง เสียง และจัดสภาพแวดล้อมของสำนักงาน ให้มีความเป็นระเบียบ สวยงาม การควบคุมคุณภาพอากาศ ดำเนินการทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศเครื่องปรับอากาศเดือนละหนึ่งครั้ง และล้างเครื่องปรับอากาศทุกหกเดือน จัดวางเครื่องถ่ายเอกสารแยกไว้ในห้องเฉพาะที่มีการระบายอากาศที่เหมาะสม ด้านการควบคุมแสงในสำนักงาน ดำเนินการตรวจวัดระดับความเข้มของแสงสว่าง ครอบคลุมพื้นที่ปฏิบัติงาน โดยได้รับการตรวจวัดจากสถาบันการอาชีวศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้า วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ ใช้แสงสว่างจากภายนอก เพื่อช่วยให้แสงสว่างร่วมกับหลอดไฟในจุดที่มีแสงสว่างน้อย การควบคุมเสียงในสำนักงาน มีการกำหนดมาตรการควบคุมเสียง เพื่อลดผลกระทบทางด้านสุขภาพร่างกาย และสุขภาพจิตใจ ด้านการจัดการพื้นที่ให้น่าอยู่ มีการกำหนดพื้นที่ชัดเจนเป็นสัดส่วน เช่น พื้นที่ปฏิบัติงาน พื้นที่ต้อนรับ พื้นที่ห้องครัว บริเวณจอดรถ มีการปฏิบัติการตามหลัก ห้า ส อย่างต่อเนื่อง เพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยไม้ประดับปลูกในกระถางมองแล้วสบายตา มีแนวทางในการป้องกัน ควบคุม และกำจัดพาหะนำโรค พร้อมทั้งกำหนดผู้รับผิดชอบ ทำการตรวจร่องรอยสัตว์พาหะนำโรค บันทึกในรายงานการตรวจสอบสัตว์พาหะนำเชื้อ พร้อมวิธีการแก้ไข จากการดำเนินการจัดการสภาพแวดล้อมภายใน และภายนอกสำนักงานให้มีความน่าอยู่ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ทำให้เจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อใช้บริการ เกิดความสบายตา สบายใจ มีสุขอนามัยที่ดี มีความสุขในการทำงาน และพึงพอใจในการให้บริการของสำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ ด้านการเตรียมความพร้อมต่อสภาวะฉุกเฉิน สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ ได้กำหนดแผนซ้อมอพยพหนีไฟ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง และร่วมอบรมฝึกซ้อมดับเพลิง อพยพหนีไฟ กับสำนักงานจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ ความเข้าใจ ในการรับมือกับสถานการณ์เพลิงไหม้ได้อย่างปลอดภัย ทันท่วงที หมวดที่ หก การจัดซื้อและจัดจ้าง สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ ดำเนินการจัดซื้อและจัดจ้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยคำนึงถึงความเหมาะสม ทั้งด้านคุณภาพ ราคา การส่งมอบสินค้า หรือบริการตามที่กำหนด และการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยการจัดทำข้อมูลรายการสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และแหล่งสืบค้น เพื่อเป็นแนวทางในการตรวจสอบ และเลือกซื้อสินค้ามาใช้ในสำนักงาน รวมถึงการเลือกใช้บริการโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมแล้ว ในการสมัครเข้าร่วมโครงการสำนักงานสีเขียว เพื่อนำหลักเกณฑ์สำนักงานสีเขียวมาประยุกต์ใช้ โดยมีเป้าหมายให้เกิดการใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ เพื่อยกระดับมาตรฐานสำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น อันจะทำให้ลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อไป